โอเคครับผมมีเวลาไม่มากนะ วันนี้อยู่กับด่านซอมบี้ตื่นขึ้นนะเหลืออีก3 นาทีเนี่ยผมต้องรีบละผมต้องรีบละไปเลยละกันนะ เอา speed ไปด้วย เพิ่มความไวหน่อยไปเลยไปเลยไปเลยอ่ะ จังหวะนี้ก็ไม่รู้แล้วแหละ พอดีลืมเล่นน่ะเก็บไว้นานเกินเหลือ3 นาทีสุดท้ายไปไปแข่งๆไปเร็ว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 รีบรีบเลยรีบรีบเลย ยังลบไป ซัดมันซัดมันซัดมันซอมบี้มันโหดไหมอะผมไม่รู้ด้วย เฮ้ยโอเค ถ้าบางงี้ก็ชิวๆเร็วๆเลยเร็วๆเลย คอนเทนต์อีกละไปน้องหินไปน้องหินไปเร็วรีบจบบ้านมันเดี๋ยวเราต้องทำเวลาตอนเนี้ย3 นาทีสุดท้ายเร็ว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 โอเคบึ้มออกมาเป็นฝูง อ่ะโอเคตัวมันค่อนข้างบางนะถ้าโดนน้องหินทีเดียวน่าจะเคลียร์หมดไปเร็วทุบมาน้องหินเออบางมตีบ้านมันสวยงามสวยงามเร็วรีบเคลียร์บ้านมันตอนนี้น่าจะเหลือ2 นาที โอเคชนะครับได้ไหม ไม่ได้ ไปด่านต่อไปด่านต่อไป กดต่อไปเลย <laughs> เอาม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 า รอบนี้โอเคนี่โชคดีนะด่านมันใกล้ๆฐานเราอะเอ้ยไม่ใช่ดิต้องบอกว่าฐานมันใกล้ๆฐานเราอะ ไม่งั้นนี่จบนานละ โอเครอบนี้เป็นกระรอกกับ ซอมบี้ซอมบี้มันเดินมาละ เอาน้องหินไปน้องหินน่าจะเคลียร์ดีสุดละ ตายไหมโอ้ยอึดอยู่แฮะไม่ตายแฮะ เอ้ยแต่ไม่เป็นไรอ่ะรอบนี้สามารถชิวๆได้เพราะถ้าชนะด่านนี้ก็ได้แมวเหมือนกัน <laughs> ถึงมันจะหมดเวลาไปแล้วเราก็เล่นต่อได้เนาะ โอเคมารัวๆเลยแฮะ ไม่เป็นไรอ่ะโดนบาฮามุดดาจิแล้วก็น้องหินช่วยกันเคลียร์ก็น่าจะโอเคละ มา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  ใกล้ถึงบ้านมันละ โอเค โอ้ย นึกว่าจะไม่ทันซะแล้วพอดีไปนอนเล่นมา <laughs> เลย โอเคเคลียร์ครับเรียบร้อย ไหนดูซิ เป็นแมวพิเศษโอเค แล้วก็30กระป๋องแมวครับโอเคครับ นี่แมวมาร โอเคครับร่างแรกเป็นแมวซอมบี้นะปลดล็อกร่างจริงมันมา แมวโครงกระดูก นี่คือหน้าตาของเจ้าแมวซอมบี้นะ เป็นตัวฟ้าโดนอะไรเสียบตรงหน้าอกอยู่ก็ไม่รู้ ร่างสองเป็นแมวมาร รูปร่างก็จะเหมือนปีศาจขึ้น มีปีกมีหาง แล้วก็มีเข่าไว้ทำไม และร่างสุดท้ายเหลือแต่กระดูกแล้วตอนนี้ อ่ะฮะ โอเคครับคลิปนี้ขอจบแค่นี้แล้วกันนะไว้เจอกันคลิปหน้าอาจจะไวหน่อยนะครับบ๊ายบายครับ